สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ต้มซั่วน้องงัว บ่ได้อ่อมพี่น้อง แบบเอามาคือสิอ่อมนี่แหละพี่น้อง ต้มแล้วก็ซั่วใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ใส่หอมนะครับ ใส่ชูรสนำจักหน่อย โอ้ ฝูงบินต่ำมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ กับข้าวฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้องนี่ นึ่งมาใหม่ๆ ฮ้อนเทิง ตัวนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดดอกล่ะวะ ข้าวพี่ฮ้อนมา ผักกับก็มีผักชีครับพี่น้อง มื้อนี้กับผักมิ้น ผักมิ้นเอามาจักหน่อยนะครับ ซอยใส่นี่นำนะครับ ผักบั่วกับผักแพว เอา มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง กรุบๆ อยู่ครับ เสียงอิหยังบัดนี้ สวดสาดสวดสาดมา โอ้ย งัว <laughs> เสียงงัว ป๊าด ข้าวฮ้อนบาดนี้พี่น้อง เสียงมาใกล้แท้บาดนี้ <laughs> ผักมิ้นหอมพี่น้อง ใส่ป่น ใส่ป่นน่าจะแซ่บ ลงไปทุ่งละบัดนี้ โอ้ จวดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> ออกดังเลยพี่น้อง แบบเอามาซั่วนี่ก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง ผิดแต่ว่าแนมเบิ่งมันสีดำเนาะ สีดำมันก็แซ่บเนาะ <laughs> หรือว่าบ่าวท้าวหิวข้าวบ่ มาบินว่อนบินว่อน <laughs> เด็ดใส่พี่น้อง หอมดีเด้อ น่องหนึ่งนี่ก็หลายเติบเด้พี่น้อง งัวบ่ใหญ่ น่องออกเองมาครับ บ่าวท้าวบ่ได้ออกเองเด้พี่น้อง <laughs> งัวออกเอง มาอ้อล้อไว้ หอมๆ สิกรุบๆ จักหน่อยบัดนี้ เข้าท่าพี่น้อง ส่งอิ่มบ่ <laughs> ยัง ได้แนวแซ่บแนวนัวเนาะ รากกล้วยเพิ่นว่าพี่น้อง ฮากกล้วย ขนาดว่าใส่อันบักพริกมันก็บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเนาะ เอามากัดใส่นำเด้อบาดนี้ โอ้ย มันอยู่ใต้อันพี้เด้ ใต้ใบตองพี้เด้พี่น้อง โอ้ กินลงไปอยู่ปานนี้ยังฮ้องอยู่จวกจวกอยู่ <laughs> โอ้ย แซ่บบ่แซ่บมันอยู่อันกับน้ำนัว ตอนปรุงตอนต้มพี่น้อง ต้มใส่อันใบบักกูด ต้มใส่ตะไคร้ มันจั่งสิหอม ก็ได้ ว่ามันบ่เผ็ดเด้พี่น้อง จวดอยู่ เพิ่มความเผ็ดจักหน่อยมันจั่งคัก ไคอยู่ดอกเผ็ดกับบรรยากาศครึ้มอยู่ โอ้ มันส่วนผักชีเด้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอ็นคอพลิกพี่น้อง แบบว่าเวลาหันต้องหันจั่งซี้ <laughs> หันจั่งซี้พี่น้อง ให้งวกปั๊บโลด ปั๊บปั๊บเลยพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง นั่งจับเมาส์อยู่ นั่งจับเมาส์อยู่หน้าโน้ตบุ๊กเฮ็ดงาน นั่งจับเมาส์แล้วก็ เขาเอิ้นหยังก่อน สืบดังขึ้นนี่ ปั๊บเลย ลงเลยพี่น้อง โอ้ย จังจี้เจียวลงเลย จั่งว่า โอ้ นี่บ่ เพิ่นว่าโรคเส้นโรคเอ็น บ่ได้เฮ็ดแจ่วมาจ้ำ เพราะว่าน้ำอันนี้ก็คักแล้ว กินเพื่อพี่น้องก่อน เอาให้มันเบิด กรุบๆ ดีครับ เอา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีหมู่มากินนำ ฝูงบินต่ำ ฟังเสียงหย่ำเด้อพี่น้อง กึบๆ ดีขนาด เอ้า กินน้ำก่อนบัดนี้ โอ้ ขึ้นมาแล้วงัวบาดนี้ สิได้ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาหม่องกกม่วงนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ มันเป็นสีอันครึมๆ อันนี้แหน่จักหน่อยนะครับ เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง ทั้งกินมัน ห่วยๆๆ ลืมปิดติบข้าวพี่น้อง โอ้ย เบิดหลายเติบเลยพี่น้องพุ้นน่ะ <laughs> มันข้าวฮ้อน มันแซ่บพี่น้อง กินกับต้มซั่วน้องวัว เอ้า ก็ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้เนาะ หลังจากบ่ได้กินแบบต้มซั่วนี่มาดนแล้วนะครับ พอดีได้มา ว่าสิอ่อมกับปะ ลองเบิ่ง ต้มแล้วนะครับ เอามาซั่วลองเบิ่งก่อนนะ บ่อัน ห่วย <coughs> บ่ได้ใส่ใบผักอีเลิศนะครับ ก็ต้มซั่วใส่หอม ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ก็แซ่บคือกันพี่น้อง เอา ฝากพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ เอาพี่น้อง หลังจากบ่าวท้าวกินซั่วน้องวัวแล้วนะครับ บรรยากาศมันก็คือจั่งบ่แดดปานใด เป็นอึมครึม เป็นอึมครึม <laughs> เป็นอึมครึมจักหน่อย อยากพาพี่น้องเบิ่งไฮ่นาครับพี่น้อง เบิ่งไอ้ต้นม่วงเนาะ เนี่ย ทางหลังนี่ก็กำลัง มันอันนั้น เป็นบ่ดกพี่น้องปีนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอันทางพู้น เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งสูงๆ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศในมื้อแลง ตอนนี้ตะเว็นส่องตาบ่าวท้าว <laughs> ใส่กล้องตัวน้อยๆ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คันมันสั่นมันมัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ อ้าว หันจักหน่อย พี้ล่ะพี่น้อง ตะเว็นอยู่ทางนี้ นี่ตะเว็นส่องเด้อพี่น้องนี่ เอา ไป บ่าวท้าวสิพาย่างเบิ่ง พาย่างเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เอา แวบๆ จักหน่อย เอา อันนี้ถือย่างแล้วพี่น้อง เบิ่ง ต้นม่วง มีบักม่วงครับพี่น้อง นี่ล่ะ เอาไว้ยามกินส้มยามเที่ยงนี่ บะ ต้นก็บ่สูงปานใดเด้พี่น้อง ก็พอปีนได้ ปลูกไว้ตั้งแต่โดนเติบแหละ คำว่าโดนเติบ เติบส่ำใดกะ ห่วย คำว่าโดนเติบเนาะ มันก็เติบคักเติบแน่ ย่างอยู่ไฮ่นาเสียงสวดสวดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอ้า เบิ่งพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามันก็สิโอเคจักหน่อย อันนี้ย้อนแสงตะเว็นพี่น้อง ย้อนแสงตะเว็นจักหน่อยนี่ หันมาเบิ่งทางพี้พี่น้องบาดนี้ ทางพี้มันสิมีกกม่วงอึมครึมพี่น้อง กกม่วงหลาย ห้วย คันละบ่ห้าหกต้น บอกง่ายๆ ว่าฮ่มจอดกันเบิดแหละพี่น้อง ยามเฮ็ดนานี่มันฮ่มบ่ ก็บ่ปานใด คือหมายความว่า ฮากมันก็บ่ได้ลงฮอดไฮ่นาเด้พี่น้อง มันก็อยู่คันนั่นล่ะ จักอยู่จั่งใด <laughs> เบิ่งพี่น้องพี้ ทางพี้ มีแต่ต้นบักม่วงปลูกไว้ ต้นม่วงแหน่ ต้นขามแหน่ เอา ย่างขึ้นมาสวนยายครับ อยู่หม่องนี้ ทางหน้านี่ที่มีแท็งก์น้ำสีฟ้าๆ นี่ สวนแม่บ่าวท้าว เพิ่นปลูกสวนปลูกหยังไว้หม่องนี้ล่ะ ไป พาย่างไปเบิ่งพี่น้อง กล้องตัวน้อยๆ บ่าวท้าวถือย่างอาจสิสั่นแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องสาว <laughs> เอากระเป๋ากล้องขึ้นเมือ <laughs> หลังจากถ่ายคลิปแล้วล่ะพี่น้อง ก็มาย่างเบิ่งย่างชม ลอดฮั้วได้บาดนี่ พาพี่น้องลอดฮั้วก่อน เอ้า แวบๆ โอ้ ว่ามันในหนังได้บาดนี่ แวบๆ เพราะว่า เบิ่งพี่น้อง บักม่วงอัน เขาเอิ้นบักม่วงหยัง บ่เปรี้ยวปานใดเด้อพี่น้อง เป็นดกๆ พุ้นนะ เป็นดกเติบ ปลูกไว้ 3 ปี 4 ปี 4 ปี 5 ปี บ่ได้หดน้ำ แต่พอลาวก็ปลูกตามธรรมชาติลาว เบิ่งติพี่น้อง ปีนี้บักม่วงตั้งดกอีหลี เบิ่งพุ้นนะ โอ้ย พุ้นละเอาไว้ให้มันเหิมจักหน่อย แต่ว่ากินสุกบ่เป็นตากิน บักม่วงอันนี้ ถ้ากินส่ำดิบไปเหิมนี่ พอดีกินนะครับ กินส้มแหน่ กินเหิมแหน่ พอดีเลย นี่ สวนแม่บ่าวท้าวเพิ่นปลูกหลายอย่างหลายแนว จักอิหยังแหน่ น้องสาวก็ปลูกนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไว้นำกัน หดยามมื้อแลงเปิดสปริงเกอร์ ลาวเปิด มื้อนี้เพิ่นไปอันงานสีดำบ่ทันได้มาครับพี่น้อง พี้ ม่วงต้นนี่ก็เบ้าขนาด เอา ย่างเบิ่งย่างชม บ่ได้หันมาทางบ่าวท้าวครับพี่น้อง บ่ได้หันหน้ามาทางบ่าวท้าว พี้ ทางพี้เพิ่นปลูกไว้ โอ้ เพิ่นสิหดแล้วตัวนี้ เอา บ่าวกำ บ่าวกำเพิ่นกำลังสิหดพี่น้อง หดสวนให้แม่เฒ่าว่าซั่น <laughs> แม่เฒ่าไปงานบ่ทันมา เอ้า ก็บ่งามปานใดเด้ล่ะพี่น้อง มันหล้าเลยล่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว ปลูกออกจอกแอกแจ๊กตัวพี่น้อง อันนี้ผักบัว บ้านพี่น้องเอิ้นบัวหยังน้อนี่ บ่าวท้าวเอิ้นบัวเลย บัวเลย บัวดอก บัวแบงบ่ เอิ้นบ่คือกันเนาะ ซาเห็นอัน เวลาเฮาไปเดินทางไปหั้นมานี่ มันสิมีหลายๆ ชื่อผัก บ่าวท้าวว่า โอ้ บ่เคยได้ยิน เพิ่นเอามาให้เบิ่ง อ๋อ นี่ผักอันนี้ก็เอิ้น บ่าวท้าวเอิ้นแนวนี้ บ่าวท้าวว่า นี่บักเขือเครือน้อย หรือว่าบักเขือเทศน้อยพี่น้อง เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งนี่วะ เข้าท่าเด้ พอดีเลย อันนี้พี่น้อง อันต้นอันนี้นะ โหระพานี่พี่น้องเบิ่งเด้อ อันเอามาเหน็บ เอาอันง่ามาเหน็บไว้ซื่อๆ เด้ มันก็ขึ้นเป็นต้นเป็นกอ บ่ได้ปลูกจากเม็ดจากหยังเด้พี่น้อง ก็ โอ้ ขึ้นดีขนาด จั่งว่า โอ้ ถ้ามันมีฝุ่นมีหยังนี่มันก็งาม กำลังสิเปิด ไอ้หยังก็ สปริงเกอร์หด สปริงเกอร์หดโลด จั่งง่าย ใครก็เอาสายยางหดเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา หันหน้ามาทางบ่าวท้าวแวบๆ จักหน่อย โอ้ คือทรงมืดแท้บาดนี้ เอา หลังจากพาพี่น้องเลาะเบิ่ง ย่างเบิ่งนะครับ กะโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิเว้าไปเรื่อยๆ <laughs> จักบ่าวท้าวพาเบิ่งหยัง พี้มาเบิ่งบักถั่วลาวพี่น้อง มาเบิ่งบักถั่ว ปลูกไว้ เป็นบักถั่ว เขาเอิ้นบักถั่วแหล่ บักถั่วแหล่ บักถั่วแหล่ พี้พี่น้อง บักถั่วแหล่ บักถั่วปี กำลังสิเป็นหน่วยเป็นอันนี้งาม เอา พู้นแหละ บัดเป็นหน่วยใหญ่พู้นละพี่น้อง เอามาตำกินกับอัน อิหยังก็ ปิ้งเขียดโม่เนาะ <laughs> ใส่กับปิ้งเขียดโม่นี่ปะ เข้าท่าอยู่เด้ เพราะว่าหยังว่าติ เพิ่นว่าแต่กี้นี่ปิ้งเขียดโม่ยามนี่ล่ะ มันสิ บ่แม่นยามนี่แหม ยามเกี่ยวข้าวแล้ว ยามตัดกกข้าวเพิ่นว่า มันสิมัน ปิ้งเขียดโม่กินกับตำบักถั่วแหล่นี่บะ เข้ากันเด้เพิ่นว่า เอ้า กะพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ ต่างเยี่ยมต่างชมเนาะ บางท่านว่า โอ้ย เห็นแต่บ่าวท้าวไปถ่ายคลิป จักถ่ายอยู่หม่องใด เป็นบรรยากาศแบบใดว่าซั่น ก็เลยพาพี่น้องย่างเบิ่งย่างชมจักหน่อยนะครับ อาจสิบ่สบายตาปานใดเนาะ กล้องน้อยบ่าวท้าวหัดตะหัดถือนะครับ กล้องตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวท้าวก็หัดตะลองคือกัน พู้นทางตะเว็นตก อันนี้ถ่ายย้อนตะเว็นเด้พี่น้อง ย้อนแสงไปเลย <laughs> ให้เห็นบรรยากาศทางหลังมันสิมีหญ้าแหน่ มีผักหอมแหน่ มีนั่นมีนี่แหน่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นหดน้ำมันอาจสิปิวมันอาจสิหยังใส่ เจ้าสิหดบ่เอา เอ้า <laughs> นึกว่าหด <laughs> เอา ซั่นพี่น้อง อันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ กะฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ